น้ำมันไปหรอก สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะชวนพวกเราไปทำสวนพ่อพอเพียงกันนะครับ การทำสวนพ่อพอเพียงก็ทำไม่ยากเลยนะครับ ถ้าทุกคนมีใจรักอยากจะทำนะครับ ง่ายมากนะครับเราก็ทำสวนรอบๆบ้านเราก่อนก็ได้นะครับ ก่อนที่จะทำเราก็สำรวจก่อนว่าบ้านเราเนี่ย มีพื้นที่มากน้อยแค่ไหน แล้วเราก็มาวางแผนกัน ออกแบบกันก่อนนะครับ ว่าจะปลูกอะไรตรงไหน นะครับ จะได้สวนพ่อพอเพียงตามที่เราต้องการ นะครับ เช่นมาดูบ้านผมก่อนไหมครับ ผมก็ลองคิดทำสวนพ่อแบบพอเพียงกันก่อน นะครับ อันดับแรกมาดูหน้าบ้านไหมครับ หน้าบ้านผมเนี่ยผมปลูกไม้ดอกนะครับ ข้างบ้านก็ปลูกไม้ ประดับด้วยไม้ผลด้วย หลังบ้านผมปลูกไม้ผลเลยครับ ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะพาพวกเราไปดูสวนดอกไม้หน้าบ้านผมนะครับ เอ๊ะว่าจะจัดแล้วมันพอเพียงอย่างไรบ้างนะครับเชิญติดตามมาคลิปต่อไปนะครับ
พูดเลย
อ่าเราเล่นนะครับ เอาไป ครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูสวนหน้าบ้านกันเลยนะครับ สวน ดอกไม้พอเพียง จะจัดยังไงครับ เชิญมาเรื่อยเลยนะครับ
นี่ก็คือหมอผมนะครับ ขออภัยด้วยนะครับที่พวกเราทีมงานของ kla zaza ไปถ่ายที่หน้าบ้านไม่ได้นะครับเพราะ เสียงไม่ดีคุณต้นกล้าเขาให้ผมมา บอกทุกคนนะครับ งั้นไปดูข้างๆบ้านกันเลย
เดี๋ยวนะ อ้าว <coughs> ขออภัยนะครับ แสงด้านหน้าไม่ดีครับช่วงนี้เรามาดูสวนข้างบ้านกันก่อนนะครับ ไปกันเลยครับ อ้าวมาดูข้างบ้านนะครับ ข้างบ้านของผมก็ปลูกไม้หลายชนิดนะครับ นี่เห็นไหมครับที่ดูที่เห็นอยู่ครับต้นขนุนนะครับ ต้นนี้ครับอายุประมาณสามปีครับ อ่าเป็นลูกแล้วนะครับ ได้กินประมาณสองสามครั้งแล้วนะครับ ครับ อันนี้นะครับตามมาเลยครับ รู้จักใช่ไหมครับโอ้ลูกเยอะเลย มันคือต้นน้อยหน่าครับ ต้นน้อยหน่าต้นนี้เราก็ได้กิน ลูกมาหลายครั้งแล้วครับปลูกง่ายมากเลยครับ รดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างมันก็ติดดอกออกผลดีนะครับ ดูต้นต่อไปเลยนะครับ ติดตามมา ต้น มอนเบอรี่นะครับลูกมันเปรี้ยวๆ สีแดงสวยมากเลยครับปลูกก็ไม่ยาก แค่ตัดกิ่งนะครับ ตัดกิ่งแล้วก็ไปปักชำก็ติดแล้วครับ ลองปลูกดูนะครับ ถ้ามีที่ปลูกง่ายมากเลยนะครับอ่า มาดูต้นนี้กันเลยครับ มะกอกผมปลูกเป็นมะกอกพันธุ์แคระนะครับเนี่ยลูกดกจริงเลย ปลูกง่ายมาก ปลูกปีเดียวก็ได้กินผลแล้วครับมีเยอะเลยครับเนี่ยไม่ผลมันมีเยอะเลยครับ ปลูกถ้าเหลือกินก็เอาไปขายได้ด้วยนะครับ ต้นมะกอก ทำไมไหมครับ ครับ ต้นนี้ครับต้นมะกอกครับปลูกไม่นานครับแค่ ซื้อมาปีเดียวครับปลูกก็ได้ผลแล้วครับยอดดอกเนี่ย พอออกยอดปั๊บก็เป็นลูกเป็นผลหมดเลยครับ รสชาติก็กลมกล่อมดีนะครับมะกอกเนี่ยไม่เปรี้ยวมากเกินไป นะครับกินกับพริกเกลือก็อร่อยมากเลยครับ ครับบางคนไม่ชอบมะกอกก็ดูต้นนี้ครับ นะครับ ฝรั่งนี้ผม ซื้อมาพันฝรั่งกิมจูนะครับ ก็บอกว่ารสชาติมันกลมกล่อมหวานกรอบอร่อย ต้องปลูกได้ปีเดียวครับยังไม่เป็นลูกนะครับ ถ้าออกลูกเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งครับคิดว่าน่าจะลูกสวยงามเหมือนกันนะครับครับต้นอะไรครับ มะม่วง มะม่วงพันนี้เขาเรียกมะม่วงสามฤดูครับมีทั้งมันทั้งเปรี้ยวทั้งหวานเลยครับ ก็ปลูกได้ประมาณสองปีนะครับต้นนี้ คิดว่าปีหน้า น่าจะได้ผลนะครับ ครับอ่า นอกจากปลูกไม้ผลแล้วนะครับผมยังปลูกพืชผักสวนครัวด้วยนะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่ก็ต้นพริกนะครับ พริกนี้ชื่อพริกพันธุ์ หอมเหลืองนะครับเนี่ย อ่ะหอมชื่นใจเลยครับ เราเล่นนะครับไม่ได้หอมนะครับผมพูดเล่น อ่าหวานไม่หวานอยากให้ท่านลองมาชิมดูนะครับแต่ก็สวยดีนะครับปลูกเยอะเนี่ย ตอนแรกเอาไว้กินก่อนนะครับตอนหลังถ้าเหลือๆก็เก็บขายนะครับก็ ดีเหมือนกันนะครับ เงินด้วยนะครับได้ทั้งสุขภาพดีด้วยออกกำลังกายด้วยนะครับ ไม่จะกระปลูกอันนี้ต้นไหนนี้ท่านเคยเห็นไหมครับเรียกต้นใบ ใบราครับภาษาใต้ ถามว่าจะเป็นผัดไม่ใช่นะครับแกงเผ็ดเนี่ยปลาก็ได้ไก่ก็ได้อะไรก็ได้นะครับ ใส่ไปรสชาติจะหอมแล้วก็มีรสร้อนแรงนะครับ ใบราหรือน่าจะเป็นชื่อใบยี่หร่านะครับอันนี้ ครับ สมุนไพรอีกอันหนึ่งนะครับเนี่ย อันนี้นะครับมาดูนะครับ ต้นแปะตำกลึง ครับเป็นสมุนไพรที่ ใช้เป็นผักเคียงครับเก็บกินเป็ดแกงไตปลาอะไรก็ได้ และมีสรรพคุณนะครับใครเป็นความดัน เป็นเบาหวาน นะครับกินแปะตำกลึงอันนี้ครับจะช่วยลดความดัน ลดเบาหวานครับมีผลดีต่อสุขภาพปลูกง่ายมากเลยครับแค่คุณเด็ดเอากิ่งครับกิ่ง ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปปักลงไปดิน รดน้ำให้ชุ่มนะครับมันก็จะติดแล้ว
ครับอ้าว ข้างหน้าก็ไปดูตอนต่อไปกันนะครับว่าเราจะไปแนะนำปลูกหลังบ้านปลูกอะไรบ้างครับเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับ